แต่ไม้ไผ่มันอยู่ไม่นาน
คุณลุงครับอันนี้นั่งร้านอะไรครับเนี่ย นั่งร้านทุเรียนเหรอฮะ
ทุเรียนครับผม
ที่ว่าอายุเยอะที่สุดเหรอครับในย่านนี้
เป็นสวนเก่าแก่ในย่านนี้เลยครับ
โอ้กี่ปีได้ครับส่วนนี้
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปี แล้ววันหนึ่งนี้ออกออกผลมากน้อยยังไงครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเก็บได้ประมาณหกเจ็ดแสนทุกปีครับประมาณสี่สิบต้นนะครับ
ต่อต้นหนึ่งน่าประมาณร้อยลูกเหรอฮะ
ต้นประมาณร้อยร้อยลูก
โอ้ และอันนี้ใช่สวนที่คุณลุงบอกว่าต้องจองข้ามปีไหม
ถูกต้องอันนี้ครับที่ได้ไปลูกที่
อ่าอร่อยมากจากต้นนี้สวนนี้เหรอครับโอ้เปลือกบางมาก
ต้นนี้ครับ ใช่ครับผม
อยากชิมคุณลุงหนูอยากชิมต้นเนี้ย
เปลือกบางมาก ส่วนนี้เปลือกบางมาก
ขึ้นเลยค่ะ
โอ้แต่เขาเขาวางเขาวางนั่งร้านถี่มากเลยอ่ะ เพราะมันสูงมากเหรอฮะ
มันสูงครับเขาปีนไม่ไหวอะ
โอ้คนปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ้าของอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วครับ
ปีนเอง
แต่ตอนนี้ต้องให้จ้างเขามาปีนครับ
อ๋อ
เพราะทุเรียนมันต้องเคาะครับ ต้องขึ้นไปเคาะ
อ๋อต้องเคาะดูว่า